POCO F8 Series การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในโลกของโซลูชันมือถือ ในโลกของอุปกรณ์เสริมสารพัดเสียงที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุดของ POCO F8 Series ทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจกับการเปิดตัวของ POCO F8 Pro และ POCO F8 Ultra ที่มีการออกแบบที่เป็นเสมอกับ Redmi K เก้าสิบ และ Redmi K เก้าสิบ Pro Max POCO F8 Pro และ POCO F8 Ultra มีการออกแบบที่เป็นเสมอกันแต่มีความแตกต่างในเรื่องของสี โดย POCO F8 Pro มีสี Black Grey และ Aqua Blue และ POCO F8 Ultra มีสี Blue และ Black ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีการออกแบบที่เป็นเสมอกับ Redmi K เก้าสิบ และ Redmi K เก้าสิบ Pro Max แต่นี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุด โดย POCO F8 Ultra มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง โดยมีการร่วมมือกับ Bose ในการสร้างเสียงที่มีคุณภาพสูง และมีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียงที่เรียกว่า Sound by Bose ทำให้เสียงของ POCO F8 Ultra มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Pro และ POCO F8 Ultra ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Ultra มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น คือ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ซึ่งทำให้เวลาที่ใช้ในการโหลดแอปพลิเคชัน และเกมที่มีกราฟิกสูง จะมีความเร็วมากขึ้น และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Series และ Redmi Series ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Series มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO และ Redmi ทั้งสองแบรนด์นี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Pro และ POCO F8 Ultra ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Ultra มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Series และ Redmi K เก้าสิบ Series ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Series มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Pro และ POCO F8 Ultra ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Ultra มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO และ Redmi ทั้งสองแบรนด์นี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Series และ Redmi K เก้าสิบ Series ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Series มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Pro และ POCO F8 Ultra ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Ultra มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO และ Redmi ทั้งสองแบรนด์นี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Series และ Redmi K เก้าสิบ Series ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Series มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO F8 Pro และ POCO F8 Ultra ทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO F8 Ultra มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์ที่มีความเร็วมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสิทธิภาพและความเร็วในการใช้งาน และนี่เป็นส่วนที่คุณควรจะสนใจกับการเปรียบเทียบระหว่าง POCO และ Redmi ทั้งสองแบรนด์นี้มีการใช้เซ็นเซอร์ที่เหมือนกันแต่ POCO มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเสียง และมีการใช้เซ็นเซอร์